ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับมื้อนี้เป็นวันที่25มกราคม2567ครับพี่น้องครับ ข้าวนะครับมะลิ105เฮาก็ได้มีการขึ้นอีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ข้าวเป็นที่ต้องการของตลาดเนาะเพราะว่ามันประสบปัญหาเรื่องความแห้งแล้งนะครับต่างประเทศเพิ่นต้องการข้าวเป็นจำนวนมากนะครับข้าวนำเกษตรกรก็เหลือน้อยลงแล้วเนาะครับโรงสีที่เพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์นะครับพี่น้องครับก็เริ่มทยอยขึ้นไปตามๆกันนะครับ14 บาทเกือบ15 บาทส่วนมากก็สิอยู่ที่15 บาทหรือตันละ 15,000 บาทนะครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสินำเสนอข้อมูลของโรงสีที่เพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์ก่อนเนาะครับเนาะว่าเพิ่นซื้อเป็นจังไดแหน่ ข้าวหอมมะลิแห้งครับความชื้นบ่เกิน 15% นะครับข้าวต้นนะครับบ่ต่ำกว่า35 กรัมนะครับเพิ่นซื้อราคาดังต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าข้าวธ.ก.ส.อำเภอเมืองนะครับพี่น้อง 14,800 นะครับเพิ่นก็ขึ้นมาได้หลายมื้อแล้วเนาะครับเนาะโลละ14บาท80สตางค์ครับตลาดกลางพืชไร่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ15 บาทนะครับยังแล้วเด้อครับพี่น้องครับส่วนโรงสีไฟไทยวัฒนานะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญนี่เพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องจาก 15,200 เป็น 15,416 บาทก็ถือว่าเป็นโรงสีที่ยังซื้อแพงกว่าหมู่นะครับพี่น้องโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับพี่น้องครับโรงสีกิจทวียโสธรนะครับ 13,600 โลละ13บาท60สตางค์ครับโรงสี สหพัฒนาสตึกบุรีรัมย์นี่ 15,000 นะครับแล้วก็โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิ101นี่ 15,000 คือกันครับพี่น้องครับก็ส่วนมากนะครับโรงสีสื่อตอนนี้อยู่ที่ 15,000 นะครับก็สิมีอำนาจเจริญนะครับหม่องนึงที่เพิ่นซื้อ 15,000 กว่าเนาะครับพี่น้องครับเป็นราคาที่ พ่อค้านะครับช่วงนี้มีความต้องการข้าวนะครับเพราะว่าตลาดโลก ข้าวเริ่มสิขาดแคลนแล้วเด้อพี่น้องเด้อแห้งแล้งแน่น้ำท่วมแน่เนาะครับพี่น้องครับเอาต่อไปมาเบิ่งราคารายจังหวัดกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับราคารายจังหวัดนะครับพี่น้องก็สิแบ่งมาเป็นข้าวเหนียวนะครับแล้วก็เป็น ข้าวมะลินะครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียวกับข้าวมะลิช่วงนี้ก็ดีดทั้งสองข้าวนะครับพี่น้องครับเป็นประวัติการณ์ในรอบหลายปีนะครับที่ราคานี่ขึ้นมาเนาะครับเพราะว่าช่วงก่อนๆนี้ราคาก็ถดถอยลงไปค่อนข้างมากนะครับ สำหรับปีนี้ที่มีการขาดแคลนนะครับก็ราคาก็เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะข้าวเหนียวนะครับเนาะ บ่าวศักดิ์ศรีสิขออ่านข้าวเหนียวก่อนนะครับข้าวเหนียวนี่ความชื้นบ่เกิน 15% เด้อครับพี่น้องครับเพิ่นซื้ออยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องโลละ12 บาทนะครับตันละ 12,000 ครับผมสารคามครับตันละ 12,500 บาทครับอุบลราชธานี 12,500 ครับหนองบัวลำพู 13,000 ครับพี่น้องครับจังหวัดเลย 12,500 เนาะครับสกลนคร 12,200 บาทครับกาฬสินธุ์ 13,000 บาทคือเก่าอยู่เนาะครับเนาะ ศรีสะเกษครับ 12,200 บาทครับ อำนาจเจริญ 12,700 บาทครับชัยภูมิ 13,000 บาทครับพี่น้องครับ นครราชสีมาโคราชนะครับ 12,500 บาทต่อตันครับพี่น้องครับสุรินทร์ 12,500 บาทหนองคาย 12,700 บาทมุกดาหาร 13,500 บาท นครพนม 11,000 บาทครับ นี่ครับ เป็นราคาเนาะครับพี่น้องครับเป็นราคาข้าวรายจังหวัดเป็นข้าวเหนียวเด้อครับพี่น้องครับต่อไปเป็นข้าวมะลิ105หรือว่าข้าวมะลิกข15แห้งนะครับพี่น้องครับความชื้นบ่เกิน 15% ข้าวต้นบ่ต่ำกว่า35กรัมเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซื้ออยู่ที่ จังหวัดนครพนมนะครับ 14,000 บาทนะครับผมจังหวัดมุกดาหาร 14,200 บาทครับหนองคาย 13,700 บาทครับจังหวัดสุรินทร์ 14,200 บาทครับนครราชสีมา 15,000 บาทคือเก่านะครับโลละ15บาทครับจังหวัดชัยภูมิ 14,200 บาทครับอำนาจเจริญ 15,000 บาทครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ 14,500 บาทนะครับกาฬสินธุ์ 14,600 บาทต่อตันครับพี่น้องครับสกลนคร 14,000 บาทครับจังหวัดเลย 14,000 ครับหนองบัวลำพู 14,200 บาทต่อตันอุบลราชธานีครับ 15,000 บาทครับสารคาม 14,800 บาทบุรีรัมย์ครับ 14,500 บาทครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ข้าวรายจังหวัดคือกันได้ครับพี่น้องครับของจังหวัด อุบลราชธานีแล้วก็ในภาคอีสานของเราเนาะครับเนาะ ต่อไปนะครับเป็นรายงานจากอุบลราชธานีนะครับขออนุญาต FC นะครับเว้าเป็นแสนให้ทางอุบลราชธานีอำนาจเจริญและจังหวัดใกล้เคียงได้ฟังนำเนาะครับแสนหนึ่งมี120กิโลกรัมครับพี่น้องครับ ทางอุบลราชธานีขอเริ่มจากเข่งพาณิชย์สาขาดอนจิกนะครับมะลิ105นะครับซื้อกิโลกรัมละ14บาท.33นะครับตันละ 14,330 แสนละ 1,720 บาทข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวเพิ่นขึ้นนะครับพี่น้องครับ12บาทนิดๆครับพี่น้องครับตันละ 12,000 นะครับเนาะแสนละ 1,450 บาทเนาะครับเป็นช่วงนี้ข้าวเหนียวก็เริ่มดีดโตนะครับ สหกรณ์การเกษตรม่วง30อำเภอม่วง30นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับกข6นะครับ10บาท83สตางค์นะครับพี่น้องครับเป็นข้าวเหนียวเด้อ ตันละ 1830 แสนละ 1,300 ครับส่วนมะลิ105นะครับเพิ่นซื้ออยู่14บาท50สตางค์ตันละ 14,500 บาทแสนละ 1,740 บาทครับนี่ก็เป็นราคาของอำเภอม่วงเนาะครับเนาะสหกรณ์การเกษตรตะการพืชผลครับอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีซื้อข้าวไรเบอรี่แห้งนะครับความชื้นบ่เกิน 15% นะครับพี่น้องโลละ15บาทตันละ 15,000 แสนละ 1,800 บาทครับ ของตะการเด้อครับพี่น้องอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะส่วนราคาทาง ฉางน้อยๆนะครับที่บ่าวศักดิ์ศรีมื้อนี้มาทั้งขอนแก่นเนาะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาเนาะก็สรุปราคาที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทเนาะครับเนาะช่วงนี้ข้าวมันอึดเด้ครับพี่น้องข้าวก็น้อยตลาดโลกก็ต้องการหลายนะครับเฮ็ดให้ราคาข้าวช่วงนี้ฉุดขึ้นมาในราคาที่สูงพอสมควรเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่มีข้าวขายปานใดหรอกครับพี่น้องในช่วงนี้เนาะคาดการณ์ว่าราคาข้าวนาปังนะครับพี่น้องครับข้าวนาปังที่สิมีในจักหน่อยนี่นะครับที่เพิ่นสิเก็บเกี่ยวในเดือนปลายเดือนมีนาถึงเมษานี่ดีแน่นอนครับพี่น้องครับโดยเฉพาะข้าวเหนียวต้นฤดูนะครับพี่น้องครับ สิ มีราคาที่สูงขึ้นนะครับส่วนข้าวเจ้านะครับทาง อุบลราชธานีนี่เพิ่นปลูกเป็นข้าวกข15นะครับพี่น้องครับอายุประมาณ100วันถ้าปลูกนาปังนะครับถ้าปลูกนาปีนี่120มื้อนะครับพี่น้องครับก็ ช่วงนี้เป็นที่นิยมของทางจังหวัดอุบลเนาะที่เพิ่นปลูกข้าวกข15กันปลูกมาหลายปีแล้วครับพี่น้องประมาณ40กว่าปีนะครับที่ปลูกกข15นาปรังเนาะครับเนาะก็ได้ผลผลิตค่อนข้างดีครับเพราะว่ามันสามารถคุ้มน้ำนะครับแล้วก็ปุ๋ยได้ในช่วงนี้นะครับต้นข้าว ก็เจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะครับพี่น้องครับก็ถ้าเบิ่งราคากันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับราคาน่าสิประกาศได้ประมาณข้าวนาปังทางจังหวัดอุบลนะครับสิประกาศได้ประมาณ กลางๆเดือนมีนาเนาะครับเนาะกลางๆเดือนมีนานี่สิเริ่มมีข้าว บางหม่องออกแล้วนะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็สิเริ่มไปทำการไลฟ์สดทางด้าน Facebook นำแล้วก็ มาแจ้งข่าวให้พี่น้องทั้ง YouTube ฟังนำนะครับว่าราคาข้าว ส่วนนี้เป็นจังใดนะครับนี่แหละครับเป็นสถานการณ์ข้าวของวันที่25ครับมะลิแห้งเพิ่มขึ้นนะครับข้าวเหนียวเพิ่มขึ้นบางจังหวัดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเด้อครับจังหวัดไผครับพี่น้องจังหวัดผู้ใดอยู่จังหวัดใดก็เบิ่งตามจังหวัดของเจ้าของเลยเนาะครับเนาะแต่ว่าก็บ่าวศักดิ์ศรีก็ออกตัวน้อยนึงว่าถ้าเป็นฉางน้อยนะครับเพิ่นก็บ่สามารถซื้อราคาที่สูงได้เพราะว่าฉางรับซื้อสางน้อยก็ซื้อส่งสางใหญ่ครับสางใหญ่ก็ส่งโรงสีจังซี่นะครับพี่น้องครับมันก็เป็นทอดๆกันเนาะอยู่ที่ว่าพื้นที่ของพี่น้องนะ หม่องใดมีโรงสีพื้นที่ใดมีโรงสีหลายราคาสิค่อนข้างดีครับพื้นที่ใดบ่ค่อยมีโรงสีราคาสิค่อนข้างต่ำครับเพราะว่าจะต้องขนมาขายยังพื้นที่ที่เพิ่นมีโรงสีได้หลายเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็คือสิสมมาพาควรแก่เวลาเนาะครับเนาะบ่าวศักดิ์ศรีนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราคาข้าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ